สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ aTech วันนี้เดี๋ยวมาดูไททันแห่งท้องฟ้า เครื่องจักรสงครามที่รูปลักษณ์อันสง่างามของมันเนี่ย สามารถซ่อนความสามารถการทำลายล้างอันมหาศาล ทำให้มันเนี่ยได้รับฉายาว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลก แค่การปรากฏตัวของมันในสนามรบเนี่ยก็เพียงพอที่จะสร้างความหวาดกลัวได้แล้ว มันเป็นไปได้ยังไง และธรรมชาติความน่าสะพรึงกลัวของมันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวมาหาคำตอบกันกับเครื่องบินในตำนานอย่าง b-1 Lancer เครื่องบินที่พลังของมันเนี่ยทำให้ท้องฟ้าสั่นสะเทือนไปเลย เรื่องราวของ b-1 Lancer นั้นคือเรื่องราวของการแสวงหาความเป็นใหญ่ทางอากาศในยุคสงครามเย็น ในตอนนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกากำลังมองหาตัวตายตัวแทนของ บี ห้าสิบสอง Stratofortress ที่เก่าเกมอยู่ ซึ่งพวกเขาเนี่ยต้องการเครื่องบินที่มีความสามารถเหนือขีดจำกัดความสามารถเดิม สามารถเจาะทะลวงน่านฟ้าโซเวียตด้วยความคล่องแคล่วและความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน เป้าหมายเลยก็คือการออกแบบเครื่องบินที่สามารถทิ้งระเบิดที่มีความเร็วสูงมากๆ สามารถทำความเร็วได้สูงถึงมาร์คสองในเพดานบินที่สูงมากๆได้ และยังสามารถบินต่ำมากๆ เพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ของศัตรูได้ด้วย โครงการ บี วัน เอ นั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินที่มีความทะเยอทะยานสูงลิ่ว แต่ทว่าก็เหมือนโครงการใหญ่ๆอื่นๆ มันต้องเจอความท้าทายด้านเทคนิค และการเมืองอย่างมหาศาล จนนำไปสู่การยกเลิกโครงการชั่วคราว แต่ความต้องการกำลังรบเชิงกลยุทธ์นั้นก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด ด้วยเหตุผลนี้โครงการนี้จึงกลับมาเต็มรูปแบบ ในชื่อที่ปรับปรุงใหม่นั่นก็คือ b-1b Lancer แต่พวกเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงลักษณะไปของไม่ต้องการความเร็วสูงสุดในระดับที่สูงมากๆอีกต่อไป แต่พวกเขาเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายเป็นการเจาะทะลวงในระดับที่ต่ำมากๆ ด้วยความเร็วต่ำกว่าเสียงหรือว่า subsonic โดยใช้ลักษณะทางภูมิประเทศเป็นเกราะกำบังจากระบบป้องกันภัยทางอากาศ มีปีกแบบปรับองศาได้ และการออกแบบที่เน้นการล่องหน และนี่คือกำเนิดของอสูรสงครามที่สร้างขึ้นมา ที่สร้างขึ้นมาเพื่อความน่าสะพรึงกลัวโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ b-1 Lancer มีรัศมีความน่าสะพรึงกลัวและพลังทำลายล้างดิบเถื่อนขนาดนี้ มันคือการผสมผสานระหว่างสมรรถนะ การออกแบบและระบบอาวุธ ซึ่งทำให้มันเนี่ยโดดเด่นเหนือใคร หนึ่งในคุณสมบัติโดดเด่นของมันเลยก็คือ มันเนี่ยสามารถบินด้วยความเร็วที่สูงมากๆ แต่ว่าบินในระดับที่ต่ำมากๆ ปีกแบบปรับองศาได้ของมัน สามารถกางออกหรือหุบเข้าได้ตามความเร็วทำให้มันเนี่ยสามารถบินได้เกิน หนึ่งจุดสอง มาคขณะที่ยังคงบินเลียบไปตามแนวภูมิประเทศได้ อยากให้ทุกคนลองนึกภาพเครื่องบินที่ยาวกว่า สี่สิบสี่ เมตร บินฉิวข้ามภูเขาและเนินเขาด้วยความเร็วเสียง เสียงจากเครื่องยนต์ General Electric เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทั้งสี่เครื่องของมัน กลายเป็นเสียงคำรามกึกก้อง มันคือพลังแห่งธรรมชาติที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เครื่องบินขนาดเดียวกันของมันเนี่ยน้อยลำมากที่จะทำตามมันได้ คุณสมบัติพิเศษเหล่านี้ยังช่วยในการหลบเลี่ยงเรดาร์ยิ่งทำให้มันเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ถูกสกัดกั้น และยิ่งไปกว่านั้นความสามารถในการบรรทุกยุทโธปกรณ์ของมันนั้นมหาศาลมากๆ ด้วยช่องเก็บอาวุธภายในถึง สาม ช่อง และจุดติดตั้งอาวุธภายนอกถึง หก จุด มันสามารถบรรทุกน้ำหนักรวมของระเบิดและขีปนาวุธได้มากถึง ห้าสิบหก ตัน ซึ่งมากกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดลำอื่นๆในคลังแสงของอเมริกา ซึ่งรวมถึง บี ห้าสิบสอง ด้วย ความสามารถในการบรรทุกระเบิดจำนวนมหาศาลขนาดนี้ทำให้มันเนี่ยเป็นคลังแสงบินได้ สามารถทำลายล้างพื้นที่ทั้งเขตเนี่ยเพียงการขึ้นบินครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่พลังของ b-1 เท่านั้นที่น่ากลัว แต่เป็นวิธีการที่กองทัพสหรัฐเนี่ยใช้มันด้วย ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา b-1 ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นระบบโจมตีด้วยความแม่นยำด้วยอาวุธแบบกำหนดได้ โดยละทิ้งบทบาทเดิมในการเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ และการเปลี่ยนแปลงนี้เองทำให้มันเนี่ยน่าเกรงขามมากขึ้นไปอีก ดูชื่อเล่นโบนหรือมาจาก b-1 เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ลูกเรือสำหรับฝ่ายตรงข้าม เสียงตอนที่มันบินผ่านนั้น คือเสียงที่น่าจดจำที่สุด ระหว่างการปฏิบัติภารกิจในอัฟกานิสถาน อิรัก และล่าสุดในซีเรีย เครื่อง b-1 จะปฏิบัติการจากฐานทัพที่ห่างไกล และใช้เวลาในการปฏิบัติการของมัน ในการลาดตระเวนเหนือเขตการรบของศัตรูเป็นเวลานานมากๆ ซึ่งความอึดนี้นั้นช่วยให้ผบมีอำนาจการยิงมหาศาลที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ และมีเครื่องบินที่บินว่อนอยู่บนน่านฟ้าศัตรูอยู่เสมอ เสียงเครื่องยนต์อันเป็นเอกลักษณ์ของมันนั้น คือสัญญาณที่ชัดเจน และเป็นภัยคุกคามอย่างหนักสำหรับกองทัพของศัตรู เป็นการประกาศว่าการโจมตีที่อาจทำลายล้างอย่างรุนแรงกำลังจะเกิดขึ้น ระยะเวลาภารกิจที่ยาวนานช่วย b-1 สามารถให้การสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดในเขตแดนความขัดแย้งได้ แต่ด้วยความสามารถในการโจมตีที่เหนือกว่าเครื่องบินสนับสนุนอื่นๆอย่างเทียบไม่ติดมันสามารถปรากฏตัวขึ้นมาทันที นี่การผสมผสานระหว่างการปรากฏตัวอย่างต่อเนื่อง และพลังการทำลายล้างอย่างฉับพลัน ที่สร้างความหวาดกลัวทางจิตวิทยาในสนามรบมากๆเลยครับ เพื่อเข้าใจว่าทำไม b-1 ถึงน่าสะพรึงกลัวที่สุดเนี่ย เราต้องมาดูคลังแสงของมัน ซึ่งตรงนี้นี่แหละที่ความสามารถในการทำลายล้างมหาศาลของมันจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างเต็มที่ มันมีความสามารถพิเศษในการบรรทุกระเบิดจำนวนมหาศาล เครื่องบิน b-1 เพียงลำเดียว สามารถบรรทุกระเบิด Mark แปดสิบสอง ขนาด สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมได้มากถึง แปดสิบสี่ ลูก ซึ่งเป็นพลังอำนาจที่สามารถทำลายล้างพื้นที่เป็นวงกว้างได้ แต่นั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมด ด้วยการอัปเกรดที่ผ่านมา b-1 ได้กลายเป็นแพลตฟอร์มสำหรับอาวุธปล่อยนำวิถีความแม่นยำสูง มันสามารถบรรทุกระเบิด จี บี ยู สามสิบเอ็ด Joint Direct Attack Munition หรือ JDAM ขนาด เก้าร้อยเจ็ด กิโลกรัมได้ถึง สามสิบ ลูก ซึ่งแต่ละลูกสามารถนำวิถีได้ด้วย จี พี เอส เพื่อโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ความคลาดเคลื่อนเนี่ยไม่ถึงเมตรเดียว นอกจากนี้ b-1 ยังเป็นตัวขนส่งขีปนาวุธร่อนหรือว่า cruise missile มันสามารถบรรทุกขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด JASSM ซึ่งเป็นขีปนาวุธร่อนแบบ stealth พิสัยไกล สิ่งนี้ทำให้มันเนี่ยสามารถโจมตีเป้าหมายที่ลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรู โดยไม่จำเป็นต้องล่วงล้ำเข้าไปในน่านฟ้าที่มีการป้องกันเลย มันสามารถถูกใช้เป็นคลังขีปนาวุธยิงอาวุธความแม่นยำสูงเป็นชุดๆ จากตำแหน่งที่ปลอดภัยได้ และการผสมผสานระหว่างอำนาจการยิงมหาศาล เพื่อการโจมตีแบบปูพรม และความคลาดเคลื่อนน้อยที่มีความแม่นยำสำหรับเป้าหมายเฉพาะ ทำให้มันเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ยืดหยุ่น และอันตรายถึงตายในเวลาเดียวกันอย่างไม่น่าเชื่อเลย มันสามารถใช้ได้ในหลายภารกิจ และอาวุธของมันเนี่ยก็หลากหลายมากจนสามารถรับมือกับภัยคุกคามในทุกรูปแบบเท่าที่จินตนาการได้เลยนะครับ แม้ว่าเครื่องบินลำนี้จะมีพลังที่น่าประทับใจ และมีประสิทธิภาพในการรบที่ดี แต่ b-1 Lancer เนี่ยก็ประสบปัญหามากมายไม่น้อยเช่นกัน มันเนี่ยมีความท้าทายในการซ่อมบำรุงอย่างมาก มีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่สูง และความเสื่อมโทรมตามอายุการใช้งานที่เร็วมากๆ ปัญหาเหล่านี้ทำให้กองทัพสหรัฐเนี่ยต้องลดจำนวนฝูงบินลง เพื่อไปปรับปรุงให้ทันสมัย และประหยัดตังค์เพื่อบำรุงรักษาเครื่องบินที่เหลืออยู่ แต่ก็ตามความท้าทายเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำสถานะความเป็นอสูรที่ยากที่จะปราบปราม เป็นเครื่องบินที่ทรงพลังและซับซ้อน ที่ต้องใช้การดูแลเอาใจใส่อย่างต่อเนื่องเพื่อให้พร้อมปฏิบัติการอยู่เสมอ และถือได้ว่าเป็นเครื่องบินที่เป็นจุดเปลี่ยนแห่งยุคสมัย แม้จะมีการมาถึงของเครื่องบินทิ้งระเบิด stealth รุ่นใหม่อย่าง B ยี่สิบเอ็ด Raider แต่ b-1 เนี่ยก็ยังคงมีบทบาททางยุทธศาสตร์ มันมีทั้งความเร็ว น้ำหนักบรรทุก และความสามารถในการแสดงแสนยานุภาพ ที่เครื่องบิน stealth รุ่นใหม่เนี่ยไม่สามารถเทียบได้ในทุกจุด มันเป็นส่วนเสริมที่ขาดไปไม่ได้ และเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าแม้เครื่องบินล่องหนจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับความขัดแย้งในบางประเภท แต่ความเร็วและพลังทำลายล้างมหาศาลก็ยังมีที่ยืนของมันเสมอ และเครื่องบินลำนี้ก็ยังคงสร้างความน่าสะพรึงกลัวต่อไปโดยสรุปแล้ว b-1 Lancer สมควรได้รับฉายาเครื่องบินทิ้งระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลก จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ขนาดความเร็วหรืออำนาจการยิงของมัน แต่คือวิธีการที่คุณสมบัติเหล่านี้นำมาใช้ร่วมกัน เพื่อสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาอย่างลึกซึ้งในสนามรบ มันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความกลัว เสริมสร้างความช็อก และเพื่อการทำลายล้างอย่างมหาศาล ไม่ว่ามันจะปฏิบัติการในระดับความสูงต่ำ พร้อมเสียงดุจฟ้าร้อง หรือขีปนาวุธพิสัยไกลเป็นชุด การปรากฏตัวของมันนั้นคือคำเตือนที่ชัดเจน และเด็ดขาดว่า b-1 เนี่ยได้พิสูจน์คุณค่าของมันมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า เป็นสัญลักษณ์ของพลังทำลายล้างมหาศาลที่ยังคงน่านฟ้าต่อไปอีกหลายปีเลยนะครับ และทุกคนล่ะคิดว่าเรื่องของความเร็วความสามารถในการบรรทุกอาวุธ หรือการปรากฏตัวที่กดดันทางจิตใจของ b-1 เนี่ยทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลกหรือเปล่าคิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างได้เลย ถ้าทุกคนชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่ที่ aTech นะครับ